ยูทูบ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทั้งหลาย ผู้ที่น่ารักน่ารักทั้งหลายจ้ะ ทุกคนก็น่ารักกันไปเบิดเนาะจ้ะ แต่ละคนก็มาแชร์ชีวิตประจำวันให้กันเบิ่งเนาะจ้ะ ส่วนมากก็กินข้าวนี่แหล้ว ยายา <laughs> บ่ค่อยได้ออกไปไสดอกค่ะ บ่ค่อยว่างจ้ะ ยายาเฮ็ดงานคือกัน ยายาเป็นยายคนเลยเด้อจ้ะ เป็นยายเป็นย่าคนเลยเด้อจ้ะ บ่แม่นอายุหลายแล้วค่ะ มีลูกมีหลานละ ลูกหลานฮ้องยายฮ้องย่า ก็เลยคิดฮอดลูกคิดฮอดหลาน ก็เลยตั้งชื่อเป็นยายขึ้นมาเนาะจ้ะ ยายาจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ชาวไทยชาวลาวที่น่ารัก ขอบคุณเพื่อนๆ ชาวยูทูบเนาะจ้ะ ชาวยูทูบทั่วโลกนั่นแหละ <laughs> จะว่าไปแล้วก็ได้เนาะ ชาวยูทูบทั่วโลกเนาะจ้ะ แต่ละคนก็มีแต่ผู้น่าฮัก เฮ็ดไปกิจกรรมแต่ละคนก็เฮ็ดต่างๆ นานากันไปเนาะค่ะ กินข้าวก็แล้วแต่บุคลิกของผู้ใดไผมันเนาะจ้ะ กินข้าวก็ส่วนมากก็กิจกรรมที่มันง่ายๆ ก็คือมีแต่กินข้าวนี่แหละ <laughs> มันโซ <laughs> แนวอื่นก็อาจจะมีอยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยได้เฮ็ดจ้ะ บ่ค่อยได้เฮ็ด บ่ค่อยได้ไป คันไปซื้อกับข้าวกับน้ำสิไป ไปอยู่จ้ะ ตามร้านของร้านค้าก็ไปอยู่ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่กล้าทำคลิปในร้านค้าร้านหยังเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาต้องรู้ก่อน ก็เกิดว่าบางคนที่เขายังบ่อยากออกคลิปออกหยังนะจ้ะ ก็เดี๋ยวเขาก็มาต่อว่าเฮาได้เนาะจ้ะ แต่คนอยู่บ้านนี่ พ่อบ้านอยู่บ้านนี่ก็บ่อยากออกคลิปคือกันจ้ะ พ่อบ้านลูกก็บ่อยากออกคลิปจ้ะ แต่ว่าถ้าเบิ่งไปหลายๆ มีอัน อิหยังก็มีอันซับสไครบ์หลายๆ เนาะจ้ะ จะได้เอาโชว์เพิ่นอวดเพิ่น บางทีต่อๆ ไปเพิ่นอาจจะออกนำก็ได้เนาะจ้ะ จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้ช่องยายาหนองคายในสวีเดนแหน่เด้อจ้า กดซับ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ <laughs> ให้เด้อจ้า มานั่งอยู่หน้าบ้านคักๆ เด้อ มื้อนี้นั่งกินอยู่กลางเดิ่นจ้ะ กินแต่อยู่หม่องเก่าหลาย มันรู้สึกว่าบรรยากาศน่าเบื่อเนาะจ้ะ ต่อไปนี่จักหน่อยนี่หน้าพฤศจิกา ธันวาเนี่ยก็จะมีแต่สโนว์แล้วจ้ะ กินข้าวคำแรกก่อน <laughs> พฤศจิกาธันวาเนี่ยสโนว์แล้วจ้ะ ก็สิได้เอาสโนว์แล้วมาเบิ่งมาให้อ่าง ยังบ่ทันได้เข้าป่าอยู่จ้ะ ยังบ่มีเวลา หาคนพาไปพร้อมล่ะ ไปคนเดียวก็นึกย้านหมีนะจ้ะ เป็นเสียวสันหลัง แต่ว่าป่ามันก็บ่เป็นตาย้าน แต่ว่าหากยังบ่กล้าไปจ้ะ เห็ดกำลังหลายหลาย อยากมีเพื่อนไปพาไปเก็บเห็ดเนี่ย ปลาแห้งไหมจ้ะ ปลาแห้งเอามาจากบ้านเฮา จากเมืองไทยพุ้นล่ะจ้ะ ฮ้องบ้านเฮานี่ก็คือฮ้องแบบ ประเทศไทยคือหมายถึงเป็นบ้านเฮาเนาะจ้ะ เป็นบ้านเราทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้ามาอยู่ต่างประเทศนี่ ฮ้องประเทศไทยคือเป็นบ้านเราเนาะจ้ะ บ่ว่าสิประเทศ อยู่จังหวัดใดก็ตาม ถ้ามาอยู่ในต่างประเทศก็ฮ้องประเทศไทยเป็นบ้านเรา แต่ว่าถ้ายายากลับไปเมืองบ้านเจ้าของ ก็สิจังหวัดนั่นเป็นบ้านเราเนาะจ้ะ <laughs> อันใดยายาเว้าผิดเว้าถูก อันใดก็เตือนมาได้แหน่เด้อจ้ะ ติชมกันมาแหน่จ้ะ ไข่ต้ม มาเด้อจ้ะทุกคน มากินข้าวนำกัน ตำแครอทนี่ล่ะจ้ะ กินอันใดก็บ่พ้นอันตำส้มตำเนาะจ้ะ คันกิน ได้กินส้มตำรู้สึกว่ามันมีแฮงท้อง เบิ่งสนามหญ้าเนาะจ้ะ ดอกไม้พร้อมทางหลัง มันค่อยม่วนตาเนาะจ้ะ <laughs> ไปนั่งเบิ่งแต่คนกินหลายมันก็ กินข้าวแต่ละมื้อแต่ละคนก็ บุคลิกคนเฮาก็บ่คือกันเนาะจ้ะ กลับไปเมืองไทยบ่เทื่อได้ไปเจอ FC <laughs> คือสิม่วนเนาะจ้ะ <laughs> กินข้าวซุมกันหลายๆ คนเนาะจ้ะ หิวข้าว แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ ไปอยู่ไสก็กินข้าวบ้านเพิ่นก็บ่นั่นดอกจ้ะ บ่คักคือกินข้าวบ้านเฮาจ้ะ กินได้แต่ว่ามันก็บ่แซ่บแหม แซ่บอยู่มันหนักบ่นั่น มันบ่อยู่ท้องจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อทุกคน ตำแครอทก็บ่แพ้ตำบักหุ่งนะจ๊ะ อยู่บ้านเฮาแครอทก็มี ลองมาตำเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย แมงวัน กินไปก็ฟ้อนไปเนาะจ้ะ ตำบักหุ่ง กินไปก็ฟ้อนไปนำ ไล่แมงวัน นั่งข้างนอก เอาวิตามินจากไอแดดก่อนจ้ะ จักหน่อยก็สิบ่มี หน้าสโนว์มาบ่มีฮอดแดด ได้กินวิตามินเอาจ้ะ วิตามินดีเนาะจ้ะ ยามแดดมาจั่งซี้บ่ต้องกินยาก หิวข้าวค่ะ <laughs> ก็เลยอ้าปากกว้าง ไข่ต้ม มาเด้อจ้ะ มาเด้อ เพื่อนๆ ผู้ที่เปิดใหม่คือกันจ้ะ ผู้ที่มีช่องใหม่มาเด้อจ้ะ กดซับ กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ <laughs> เดี๋ยวจะตามไปกดให้เด้อจ้ะ เติมกันให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายาจะพยายามหาเวลาไปกดให้ทุกคนจ้ะ กำลังใจทุกๆ คน ข้าวแซ่บๆ จ้ะ แมงวัน อย่าลืมนะคะทุกคน กิ้งกิ้งกดให้ยาย่าด้วยนะคะ ชาวยูทูบทั้งหลาย ชาวยูทูบที่ผู้น่ารัก ยาย่าเว้าหยังก็ยังบ่คล่องอยู่จ้ะ เสียงเพื่อนบ้านตัดหญ้าจ้ะ ตัดหญ้าหน้าบ้าน จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายาให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาเบิ่งมาชมกันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ๊ะ มันยาว <laughs> กินข้าวแซ่บๆ <laughs> บ๊ายบาย